มันมีการจำหน่ายแบบโอเพนมากเลยครับ ทั้งอุปกรณ์ทั้งไอตัวเจ้ากัญชาเอง มันถูกแพร่อย่างรวดเร็วมาก ยิ่งมีโลกโซเชียลมีเดีย มีอินเทอร์เน็ตเนี่ยครับเราสั่งซื้อได้เลย ส่งมาถึงบ้าน ซึ่งมันจะอยู่ในมุมมืดที่เราตามหาไม่ถึง โดยไม่มีการตรวจสอบ พ่อแม่ไม่รู้ด้วยซ้ำ
เราก็มีรายงานทางการแพทย์หลายงานวิจัยเหมือนกันว่าเด็กและเยาวชนเนี่ยเป็นกลุ่มที่ต้องเฝ้าระวังถ้ามีกัญชา มีกัญชงเนี่ยแพร่ระบาดในสังคมเยอะๆเนี่ยเพราะเด็กและเยาวชนเนี่ยเป็นกลุ่มที่จะอ่อนไหวแล้วก็อ่อนบางที่สุดต่อกัญชาเหล่านี้ มันก็เลยมีโครงการอันนี้ขึ้นมาเพื่อให้น้องๆเนี่ยรู้เท่าทันกับกัญชากัญชงที่อยู่ในสังคมของเรา
สำนักสร้างสรรค์โอกาสเนี่ยทำงานเพื่อมุ่งเป้าหมาย สิบ ปีของสสอยู่แล้ว แต่ว่าในเวลาเดียวกันเนี่ยสำนักสร้างสรรค์โอกาสเนี่ย จะเข้าใจความเปลี่ยนแปลงและปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งในชุมชนในสังคมหรือในระดับประเทศที่อาจจะเรียกเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นใหม่ การสนับสนุนทุนของการสร้างสรรค์โอกาสครั้งนี้เราก็ให้เด็กและเยาวชนเนี่ยมีโอกาสได้ลุกขึ้นมาทำโครงการด้วยตนเอง และตอบโจทย์ ตอบประเด็นปัญหาที่ใกล้ตัวกับเด็กและเยาวชน
โครงการของเรามีวัตถุประสงค์เพื่อให้เด็กและเยาวชนในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนเนี่ยเข้าใจรู้เท่าทันเกี่ยวกับกัญชากัญชงนะครับหรือที่เราเรียกว่า Cannabis Literacy นั่นเอง โดยที่ให้ทุนให้เด็กเนี่ยรวมกลุ่มกัน ห้า คนขึ้นไป แล้วก็ทำในสิ่งที่น้องๆอยากทำ เมื่อกลุ่มน้องๆที่เป็นแกนนำห้าคนเนี่ยมีความรู้เรื่องการชงกัญชาแล้วเนี่ยจะไปขยายจะไปบอกต่อ น้องๆเหล่านี้ก็จะเป็นแกนนำสำคัญนะครับที่จะนำให้คนในชุมชนเกิดความรอบรู้ด้านสุขภาวะเกี่ยวกับกัญชงกัญชาด้วย กลุ่มเป้าหมายแกนนำของเราเนี่ยคืออายุตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปี ค่อนข้างจะหลากหลายครับกลุ่มน้องๆที่มาทำ
โปรเจกต์ก็คือการผลิตสื่อ ซึ่งสื่อเราก็จะแบ่งเป็น สาม ส่วนหลักๆ ก็คือ หนึ่ง สื่อสิ่งพิมพ์ สอง สื่อกิจกรรม สาม ก็เป็นพวกสื่อวิดีโอตามโซเชียลต่างๆ เราก็จะใช้มีเว็บไซต์ มีคลิปวิดีโอที่เด็กๆเขาถ่ายทำกันเอง พอเราทำกิจกรรมโครงการไปเด็กๆเขาต้องไปค้นหาข้อมูล และเขาก็ต้องหาคำตอบของเขาเองว่าทำไมเขาถึงต้องรู้เท่าทัน และทำไมมันยังไม่เหมาะสมสำหรับวัยเขาอยู่พอเราเริ่มทำโครงการปรากฏว่าก็มีเพื่อนๆนักเรียนสนใจอยากจะมาร่วมโครงการเพิ่ม แล้วก็เปิดเป็นคล้ายๆ volunteer ในการที่จะเพิ่มเข้ามาก็มีรวมประมาณ ยี่สิบ กว่าคนนะครับ ซึ่งเป็นชาวต่างชาติด้วย โครงการนี้จะมีประโยชน์ไม่ใช่แค่นักเรียนที่เป็นเด็กไทยเราอย่างเดียว แต่กลายเป็นนักเรียนนานาชาติ และพ่อแม่ผู้ปกครองถ้ามองในมุมหนึ่งก็เหมือนเป็นนักท่องเที่ยว เหมือนเป็นเพื่อนบ้าน ซึ่งก็ทำให้พื้นที่เราปลอดภัยมากขึ้น
ตอนที่ผมเขียนโครงการไปผมยังไม่คิดนะว่าโครงการตัวเองจะผ่านหรือเปล่า แต่พอเราได้รับเลือกแล้วเราก็ถึงขั้นคิดว่าเราจะพัฒนาตนเองยังไง แล้วก็ทำโครงการยังไงให้มันออกมาดี ผมก็ได้พัฒนา skill ต่างๆ ที่ตัวเองยังไม่เคยได้ลองทำอย่างเช่นการคิดค้นสื่อหรือว่าการจัดเวิร์กช็อป ซึ่งเรามีตัวชี้วัดว่าเขาจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับกัญชา ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คนจากกลุ่มเป้าหมายเรา สามสิบ คน ผมว่ามันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับหลายๆ คนที่เขาอยากจะลองทำอะไรแบบนี้ดู
ลึกๆนะครับผมอยากให้บอร์ดเกมเนี่ยกระจายไปทุกๆที่ในประเทศไทยโดยเฉพาะในโรงเรียนครับแล้วเด็กได้เล่นเด็กสนุกสนานแต่ในระหว่างที่เด็กสนุกสนานมันมีความรู้เพิ่มเข้ามาในตัวเองเด็กก็จะได้เห็นผลกระทบของกัญชาเป็นโอกาสที่ดีที่สสสให้เด็กได้แสดงออกในส่วนที่เขาถนัดหรือเขารักจริงๆ